สวัสดีครับ วันนี้น้าสงก็พามาดูบอนสีเหมือนเดิม หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทั้งฝนทั้งลม นี่ก็เป็นที่ใส่กระโจมไว้ ที่ใส่กระโจมไว้ ต้นใหม่ๆ มีมณีล้อมเพชรนะปกติแล้วก็ นี่เป็นลูกไม้ไม่ได้เปิดเลย ลูกไม้ชมพู เดี๋ยวจะไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ นี่สิ่งที่จะให้มาดูจริงๆก็คือต้นนี้เลย มณีล้อมเพชรแผงของน้าสงที่ออกดอกเหมือนสับปะรดนะที่ผสมไว้ ตอนนี้เห็นไหมนั่นเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูชัดๆว่าเป็นยังไง นี่เลย เป็นมณีล้อมเพชรแผง ที่น้าสงได้ผสมไว้ ต้นที่เป็นออกฝักเหมือนสับปะรดไงไม่มีปอกหุ้มไม่มีอะไรเลยโผล่ขึ้นมาเป็นสับปะรดเลย นี่เลย ก็ได้เวลาเก็บฝักของแล้ว ดู แตกฝักแล้ว ฝักแตกแล้วระเบิดแล้ว มีหน่อเล็กๆขึ้นมาเยอะเลย ดูว่าน้าสงเก็บไปเพาะแล้วเขาจะออกมาเป็นยังไง จะได้เป็นใบไผ่ใบยาวใบหอก หรือจะได้ต้นสวยสักต้นไหมสำหรับฝักนี้ มันเป็นแปลกๆตั้งแต่ตอนที่เขาออกฝักมาแล้ว พอเป็นฝักโผล่ขึ้นต่ำๆไม่มีก้าน เป็นดอกฝักออกมาเลยไม่มีปอกหุ้มด้วยไม่มีก้านด้วย เหมือนกับสับปะรดเลย ก็เลยว่า ติดออกมาเป็น เพาะเวลาเพาะแล้วมันจะมีแปลกๆออกมาให้เราได้เห็นไหม ก็เลยมาถ่ายบันทึกไว้ ใบเขาก็ลายสวยอยู่นะ เป็นใบแข็ง ใบเล็กฟอร์มเล็กๆแข็ง ก็มีลูกออกมาหลายหน่อแล้วเนี่ยสองสามหน่อสามหน่อแล้ว นี่ก็เป็นต้นลูกอันนี้ เก็บแล้ว เก็บฝักแล้วก็คงต้องแยกหน่อเขาไว้ ต้นนี้ก็จะเก็บไว้ให้เขาออกฝักมาอีกทีหนึ่งไม่ผ่าไม่ทำจำนวน แต่จะแคะหน่อเขาออก ดูหน่อนี้ออกมา หาบเลยเห็นไหม สวยอยู่นะ เป็นมณีล้อมเพชรแผงที่ออกมาสวยอยู่เหมือนกัน แผงสวยอยู่เหมือนกัน มีเม็ดแดง แล้วก็เขียวด่างแดง มีขาวปะปาย บางใบก็มีชมพู ก็เลยจะเพาะเมล็ดของเขาว่าจะออกมาให้เราได้ชื่นชมแบบไหน รอดูว่าต่อไปเขาจะออกมาเป็นยังไงสำหรับมณีล้อมเพชรแผงตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้น้าสงก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่อยากมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมว่ามณีล้อมเพชรฝักนี้เขาแปลกตั้งแต่เริ่มต้นเลย ต่อไปเขาจะแปลกให้เราได้ขนาดไหน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อน ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ กดติดตามให้น้าสงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ